นะคะสุดแดงๆโอ้ยมาหลายคน
ตามีแตะพูหน้าตาดีๆตัวนี้ยาวี
แมนค่ะแม่นกนะคะลูกหลานเพิ่นหลาย
ฮะ
ก็เลยมาฝากลูกฝากหลานช่วงนี้
เออมิตรลูกมิตรหลานแต่คอยย่อยอยู่
สืบสานสืบทอดต่อกัน
ที่ทอดจนใหม่วะละ
<laughs> ยาบ่อยู่ให้ลูกให้หลานเบิ่งแย่งซอยกันนะคะเอารายงานตัวสะก่อน
รายงานตัว นักผู้ละว่าบักสันยังไงก็มู่ผลละ
โอ้
ครับผมสวัสดีครับชโยปริญญาครับฟินิกซ์เสียงอีสานครับสวัสดีครับ
แต่ผู้ชายจะเป็นตัวแพงเนาะ พูดต่อไป
ครับผมสวัสดีครับต้ากรกฎฟินิกซ์เสียงอีสานครับ
สวัสดีครับอาร์ตอภิชัยฟินิกซ์เสียงอีสานครับผมฝากเอ็นดูบักลานี่ด้วยครับเด้อ
ฝากดูเอ็นบักลาได้เด้อ
เอ็นดู
เอาเอ็นดูตีไปเพียง พูดต่อไปมันน่าลึ่งๆเทะ
ครับผม สวัสดีครับไดมอนด์ฤทธิไกรหมอลำเสียงอีสานครับ
น้องไดมอนด์
สวัสดีค่ะลูกสาวพลยแพ่น้องพิซซ่าฟินิกซ์เสียงอีสานค่ะ
มาเยอะนะหัวเผือกคือปอมันอยู่ สวัสดีค่ะน้องไดเปอร์ค่ะ
สมัยอยากเป็นไดน้ำเขานะ
ธรรมดาแหละอันนี้ก็ไดมอนด์อันนี้ก็ไดพิซซ่าอันนี้ก็ไดแป้งไดวี
ค่ะฝากลูกฝากหลานน้ำแนกันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะน้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะคะลูกพ่อไหมไทยหัวใจศิลป์แล้วก็น้องพิซซ่านะคะลูกพ่อลูกแพร่อุไรพรค่ะรุ่นท่ายากรุ่นสืบสานแล้ว
รุ่นสืบสานนะคะ
เอาม้วนกันต่อกับรุ่นสืบสานกันต่อค่ะ
ม้วนกันต่อกับรุ่นสืบสานสืบสานโอ้ยว่า
ขอเสียงนะครับ คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยควงโชว์ที่ท่าตะโกตอนนางสงกรานต์ จากไปแค่คนยังคิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางเป็นวังยมนาถรวมกระแสทานประสานใจคน ที่คนอีสาน ทางไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้องมน วันวันไม่ไหวหัวไม้หัวใจรักนางมากล้นไฟฝันต้องการหน้ามนเป็นคู่ชีวันเป็นคู่ชี เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปีหากเป็นไปตามนี้ที่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
รักและคิดถึง ปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสังคอยที่แค่ อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ไปขอทันที
ไปแล้วกันรักสาวนครสวรรค์พิเศษนะครับพี่น้องทางสีบุญเรื่องสุขุมทุกคนเด้อ
ขอเสียงคนหน้าเวทีหน่อยเร็ว
สโลแกนบอเฮ้าเพลงซาเพลงเด้อต้องเต้นให้ได้
เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
รักและคิดถึง ปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสักคอยแค่ อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปขอทันที
โอ้สวดสวดนะพี่น้อง
ขอบคุณครับ
จบลงไปครับถ้าอยากพ่อแม่พ่อไหม
แม่เราครับไอ้
เออไอ้จะได้ว่าไปทั่วที่ทั่วเนี่ย
เย่
เย้
โอ้เย่
เอามาที่นี่เป็นท่ายากผู้ใดอีกวันนี้สี่สามคนทั้งหลังน่ะ
ไหนล่ะ
ทั้งนี้บ่
ทั้งพี่ละ
เป็นศิลปินรุ่นใหม่
รุ่นใหม่
ฟินิกซ์เสียงอีสาน
ปีนี้เสียงอีสาน
ครับผม
นะคะเอาสิมัดผ้าพี่น้องมวนจะบาทนี่
แมนสิผ้าพี่น้องมวนตัว
ผ้าจวดผ้าจาดด้วยป่ะ
ผ้าจวด
เอาดอกจานมาใจกันแล้วกันครับขอบคุณกับบ้านคน
ฝากที่ศิลปินรุ่นใหม่ไว้นะพี่น้องเด้อ เสียงอีสานซีซั่นหนึ่งขอบคุณที่มาเสียงอีสานศิลปินรุ่นใหม่สุขุมทุกคนค่ะ
ดอกจานมาแล้วต้นทองนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนคิดฮอดใจรถยนต์ที่เคยเป็นต้นดอกจานมาใจ ออกจากบ้านเมื่อปีกายพี่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดนสัญญาอยู่กลางกองโคนน้ำต จนหล่นคิดถึงคนรักเดิม
ไม่ใส นอนวลน้องลา เจ้าบอกมาสัญญาเพิ่มเติม ดอกจานบานกลางทุ่งเดิม ที่เฮาเคยเริ่มสบตาสัม พันธ์ ขอเสียงคนบ่มีผัวแน่เด้อ
รำพันให้หัวใจคนเก่ารำพันให้หัวใจคนเก่าเลยมานั่งสดสดคอยเจ้าอยู่นางเลี้ยวขึ้นฟ้าที่ฟ้าเป็นมนม่วงหัวใจเคยลงทุนว่ามุ่งอีกกะใหญ่เฮ็ดจังดังมีหัวใจเหี่ยวแห้งเฮ็ดจังดังมีหัวใจเหี่ยวแห้งให้ดอกจานสีแดงยามเศร้ายามคำคิดถึงคำน้องบอกละของเจ้าสู่ยามไอ้บอกยามบ่เติมหักเติมม่วงเก็บดอกจานเป็นพวงมาใส่มือของอา มองดอกไม้หัวใจซึ้งกัน เก็บดอกจานมันในสัญญา จักกะจันเรไรร้องมาฝ่ายน้อยกลางนาจะอ่องเป็นพยาน คำว่าอันเคยรักบริสุทธิ์แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้น ปีนี้กลางทุ่งดอกจานที่มารำพันเดียวได้ไรแฟน
เจ้าดอกจานเคยบานกลางทุ่งไปบานในกรุงเสียแล้วละนอ กลายเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดนอที่คนมอสองรอข้างกาย เอาฟ้อนพี่น้องฟ้อน
ยังคอยท่าสัญญาหมองเก่ายังคอยท่าสัญญาหมองเก่าให้ผู้สาวละวันละไปนั้นบ่สนมีบ่มนละความเก่าความหลังย้อนความหวังกับนั้นบ่สั้นเลยแท้ลา ปันใจไปให้ใครเขามองปล่อยให้ทุ่งทองมองเป็นทุ่งแลง ถึงยามดอกจานสีแดงใจแสดงแรงทรมาน
ไปวันหลายปีบนผ่านไปวันหลายปีบนผ่าน ดอกจานบานแล้วกระดน คือคนหักแล้วกะหางป่านกลางกว่าใส่พ่อแกงจะนอนจะนอเป็นทางผ่าน อดีตรักต้องจาน สังหาร พิเศษคนโสดหน้าเวทีเด้อ
ส่วนผู้ใดตรบมือขอให้รวยขอให้รวย
ขอบคุณครับ
จบลงไปนะคะกำลังตากรกฎน้องอาร์ตอภิชัย และก็น้องโยปริญญาค่ะเสียงอีสานนะคะพี่น้องค่ะฝากพี่ฝากน้องสู้กูสุคน
ครับผม
อาจ้า
อันสี่หาคนนี่พี่นิกเบิร์ดเลยบ่
พี่นิก
พี่นิกห่อยตาเฮาสิบ่ได้เป็นนกแต่แต่เสือบ่เฮา
เขาเป็น
ดี๋ยวอื่นมาแข่งกู
อุ้ยพญาสลีฉันมาคือไอติมทุเรียนแทงแท้
เป็นอหย่างครับ โอ้ ทุเรียนสีสมทุเรียนบูดบ่ สวรรค์สีสุดเด้พอ
เออ
บอกแล้วเป็นชาติไทยด้วยนะ
ว่าเป็นปลาแค่ตาลูกบ่เดี๋ยวนี้
พี่น้องเอ้ย
ครับ
ตามคำโบราณเพิ่นมาเนาะ เสื้อบางไม้มันบ่ลนไก่ต้น
อืม
พอเป็นหมอลำพอเป็นนักร้องลูกก็เป็นนักร้องลูกก็เป็นหมอลำ
เนี่ย
ครับผม
อันนี้ลูกชายพ่อไหมไทย
เออ
อันนี้ลูกชายพ่อลูกแพร
ลูกชายจังไหนเจ้าเบิ่งดี
สาวซะ
ลูกสาว
ลูกสาวซะ
ฮะ
ลูกสาวซะ
ลูกสาวตี
แมน
บ่เป็นลูกชายบ่
โอ้ยว่าวบาปข่อยแท้โอ้ยให้เกียรติสุดข่อยแน่
อืม
เอาบอกสโลแกนสมัยตะกี้ในตอนหน่อยๆว่าจังไหนก่อน
สโลแกนบอก
เออ
อันทรงให้แน่
อันไหน
ฮะ
เฮ้ย
เป็นกระเทยหรือเปล่านั่นนะ
มึงเป็นกระเทยหรือเปล่า
วันนี้ไม่ครับแต่ต่อไปไม่แน่ค่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะ
โอ้ยมันกันแน่แล้วแน่แล้วล่ะ
โอ้
100% แล้ว
เก็บรถล่ะเก็บรถมันจะ
100%แล้ว
100% แล้ว
มวน
ครับ
แน่แท้แน่นอนเลยบ่ผิด
เอา เออ
ฝากพี่ฝากน้องเด้อ
อย่าเปล่าฝาก
ฝากแล้ว
เขารายงานเพราะถ้าจบอยู่
เออ
เรียนว่าเสื้อแก้วคุณได้ฟ้าไปใช้เดี๋ยวนี้
รายงาน รายงานใส่อีก
นี่ว่าคนสุคนอยู่พอ
ว่าถ้าเดี๋ยวครบจะคนอยู่นั่นน่ะ
เหลืออีกสามท่านสามคน
เออ
อันนั้นลูกพ่อไหมไทย
แม่แล้วครับไอ้
อันนั้นทำไมไทยนั่นพ้น
อันนั้นลูกพ่อลูกแพ้
ครับผม
เอออันนี้เด้
ทั้งนี้ลูกพ่อเอจักรพาสขอเสียงดังๆได้แล้ว
สวัสดีครับ
โอ้อันลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นผู้ใดกันลูกมาล่ำก็เป็นมาล่ำ
ขอเสียงปรบมือ
ครับ
แม่ชิบหายแต่พอกูเป็นพระกูสิไม่ได้บวชซะ
บ่แน่
คืออยู่
บ่เดี๋ยวนี้
มันก็เป็นพระทะเลเนาะ
เอาฝากพี่ฝากน้องนั่นแหละพี่น้องทีมรุ่นใหม่ผู้สืบสานเอียงกว่า จ้างปล่อยเนี่ย โอ้ยโอ้ ปล่อยในโทรศัพท์ไปฟังเนี่ยเอาซับเปิ้ลจะข้าวนึงเนาะ เออฝากไปถึงซุ้มมักเอาพื้นคนเด้อ ขันว่ามักเป้าพื้นกูสิขับรถเชี่ยวเหยียบปากมึงเนี่ย เศร้าว่าพื้นคนได้แล้วอีปลอบมึง แค่นี้แหละ ว่ากับว่าไม่ได้เงินเดือนไม่ได้เงินเดือนเพราะ30,000ยึดตีเนี่ย
มาปล่อยแคน
ขอบคุณหลายๆค่ะโอ้บ่ต้อง
ตื่นขึ้นมายังมาเศร้าตัวไหนบ่ได้ว่าพื้นคนกินเขาบ่แซ่บ
เอาขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
จ้า
ครับ
โอ้ยมาอีกแล้วมาแปลกแล้วไอ้ซาลี่พนาวา
จ้า
ฮะ
จ้าจ้า
ครั้งสุดท้าย
กอดครั้งสุดท้ายก็สิมันยากว่าอาบน้ำเสร็จแล้ว
ต่อไปบ่กล้ากอดอีกแล้วมันบ่
เอาฝากทีมงานฟีนิกซ์ฝากทีมงานลูกหลานทีมงานเสียงอีสานสุกูสุคน
ครับผม
ไปลาเข้าไปบัดนี้เฮ้า พาพี่น้องมวนซืนหัวเสียกับช่วงต่อไป
ไป
ขอบคุณครับ
ไปพากันไป ไป
ไปเฮ้าไป
อะไรคือหมูมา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 
อีเปอร์ไปมึงอีเปอร์
มา
ไปแล้วปุ่นไปแล้วปุ่น
พาไปแต่งตัวแต่งเป็นนางเอกพระเอกไปพุ่นแล้วเนาะ
เขาถิ่มพญาซาลีไว้นี่ติ
ที่ไม่ดีแล้วแล้วเท่าแล้วแล้วยืนอยู่นี่แหละ